อืมวันนี้จอนนี่จะเลี้ยงข้าวเฮ้ยไอ้นุ๊บไอ้นุ๊บฮะอะไรอะไรคนจะเก็บเปิ้ลมีอะไรเพื่อนเฮ้ยเพื่อนวันนี้จอนนี่จะเลี้ยงข้าวโอ้ยเต็มหน้าเลยวันนี้จอนนี่เลี้ยงข้าวเลยนุ๊บฮะวันนี้จอนนี่เลี้ยงข้าวโอ้โหจะรออะไรอ่ะไปสิครับโอ้โหมาดินี่นุ๊บมาตามเลยนุ๊บนะนี่เลยนี่เลยหิวข้าวจะตายแล้วไงกินแอปเปิ้ลสดๆมาเออมาเร็วเร็วเร็วไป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  let's go let's go โอ้โหไปกันเลยหมู่เฮา ในเวลาจีหอยเฮ้ยจีหอยบ้าอะไรอยากกินหอยอะไรก็ได้นะเฮ้ยโอ้เดี๋ยวนะ ฮะเดี๋ยวนะอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนะ อ่าขอถามว่าแล้วบ้านจอนนี่ไหนเพื่อนจอนนี่บ้านจอนนี่เหรอสุดนู้นนะแต่ว่าทำไมอยู่ดีมีสะพานมาเกิดขึ้นอ่ะเฮ้ยมันเกิดอะไรความผิดปกติเนี่ย เอาไปถามใครสักคนดิใครสักคนเหรอถามใครหุ่นนะทำไมรู้สึกเหมือนมี อะไรบางอย่างรอเราอยู่เฮ้ย อะไรครับเนี่ยเฮ้ย โอ้สะพานเนี่ยนะแต่บ้านจอนนี่โอ้โหน่าจะไปบ้านจอนนี่นั่นแหละโอ้โหเดี๋ยวนะเมื่อกี้ใครใครจะมา โจรโจรสะพานลอยเดี๋ยวนะมีโจรสะพานด้วยโหอ๋อชิบหายยังไงดีเพื่อนนั่นเรื่องไงดี เออ ไงดีชีวิตนี้โอ้โหนะจะมีอะไรเราอยู่มีอะไรเฮ้ยมีโจรมีมีด้วยเอาไงดีเอาไงดีเพื่อนไงดี เอ้ยเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้หมีเอ้าว่าไงหมีเออว่าไงเพื่อนว่าไงเอิร์ธว่าไงไอ้นุ๊บ เฮ้ย แล้วมันเกิดขึ้นนี่เนี่ยอ๋อ เขาบอกว่าจะทำสะพานใหม่อะเพื่อนทำสะพานใหม่นะ ทำไมไม่ทำทางตรงไปเลยนะมันเคี้ยวคนเนี่ยเฮ้ยเพื่อนมันเป็นนโยบายเพื่อน <laughs> นโยบายนโยบายบ้าอะไรมันทำสะพานโค้งอย่างนี้อยากให้นุ๊บรู้ว่าใครทำไหมเฮ้ยนุ๊บหิวข้าวเฮ้ยพวกเราจะไปไหนเพื่อนอ๋อจะไปหาบ้านนู่นเลยไหมอ๋อ บ้านของจอนนี่เหรอเออเข้าใจเข้าใจ เออแล้วจะผ่านไงเนี่ยอืมมันก็แค่โจรกระจอกเพื่อนโจรกระจอก โอ้ดูมันมีมีดนะเออเพื่อนอย่าไปกลัวนี่เรามีของพิเศษให้เดี๋ยวนะ ผมไม่ใช่ซุปเห็ดใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่ซุปเห็ดเพื่อนเอานี่ไปเลยเพื่อนเอาไปมันคืออาวุธที่ร้ายแรงสุดในจักรวาลเพื่อนอาวุธที่ร้ายแรงสุดในจักรวาลใช่เหรออย่าบอกนะว่าเออ ใช่เพื่อนกระทะทอดไข่ดาวเองเพื่อนพอดีว่าเราทอดไข่ดาวไว้ ทอดทอดไข่ดาวบ้าเปล่าใช้เออเออโอเคแต่ตอนก็ยังไม่มีอะไรเอาละไปเลยเพื่อนกระทะกู้โลกเดี๋ยวไม่ต้องตีเลยแปะเลย เอออย่าตีเราเราไม่เจ้าของนะเพื่อนเจ้าของแล้วไงฮะมาดิมาดิฮะอะไรฮะอะไรฮะจนสะพานเหรออู้อู้ อู้อู้เดี๋ยวตายดิอู้หู เฮ้ยเพื่อนกระทะของก็ดีจริงเขาไม่ได้สปอนเซอร์ใช่ไหมไม่ได้สปอนเซอร์เพื่อนโอ้โหไม่ได้สปอนเซอร์ด้วยโอ้สุดยอดเลยกระทะเดียวโลกแตกมาโลกแตกโอ้โหบินเลยคนนี้ชอบ ชอบมาชอบมาหน้าตาอย่างนี้ ไหนชอบมาชอบมาหน้าตาอย่างนี้เดี๋ยวโหโจรใช่ไหมเลยโหดูมันดูเรียกกันเป็นตับเลยโห มาดิเอ้ามันหลุดไปเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะลุงเดี๋ยวนะลุง เดี๋ยวลุงโอ้ยเออเออเออโอ้ยโอ้ยได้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  กระถากูโลกโอ้ยมาดิโอ้โหอะไรผ่านหน้าวะไม่เห็นช่วยใหญ่นุ๊บขอโทษเฮ้ยเอ้าลุงสมิธครับลุงสมิธโอ้ว่ายังไงหลานรัก เออแล้วลุงนี้เนี่ยลุงพอดีว่าลุงเห็นว่าทำสะพานใหม่ลุงเคยไปดูสักหน่อย <laughs> สะพานใหม่โคตรจะเสียลุงเลยนะนั่นมันก็ลอยลุงใช่ ได้ข่าวว่านี่เป็นสะพานที่อันตรายที่สุดในโลกนะ ใช่ลุงใช่ใช่ใช่นั่นแหละลุงเลยขอนำเสนอ Ender Pearl เอ่อ ครับแล้วไงต่อมันสามารถช่วยหลานได้นะช่วยช่วยได้ ช่วยได้จริงลุงเออช่วยได้นะรู้สึกว่าต่อให้เรามี Ender Pearl เนี่ยหลานก็ไม่สามารถจะออกจากที่นี่ได้นะทำไมลุงมันมี barrier กั้นอยู่ต่อให้หลานไอ้ปลาย Ender Pearl ไปหลานต้องเดินตามสะพานเท่านั้นเข้าใจไหม ต้องเดินตามสะพานอ่ะหมายความว่ายังไงลุงก็ประมาณว่าใครทำผิดกฎเท่ากับตายนะห้ามออกนอกสะพานคือต้องเดินตามสะพานเดียวใช่ตรงนะแล้วหลานสนใจซื้อบ้าเผื่อเอาไว้ป้องกันตัวเองป้องกันเหรอโอเคได้ลุง ซื้ออันนั้นจะบอกเซตหนึ่งโอ้ครบมากเลยนะหลานเอ้ยป้าไปต่อกันเลยมาป้าไปต่อไปต่อเจอครับลุงครับผมโอ้เจอกันนะฝากทักทายเจ้านี่นะได้ครับผมไปเลย เอ้ยสะพานอะไรวะเนี่ย นั่นคืออะไรก็ไม่รู้สะพานบ้านตรงนี้อยู่ใกล้ๆเอง เอาละสะพานอยู่ใกล้ๆความฝันที่จะเจอเจ้านี่ก็ไม่น่าหรอกเอาน้องคุณคุณ ไปว่าไงมิกกี้โอ้โหโอ้โหว่ายังไงว่ายังไง เอาว่ายังไงเอาว่ายังไงมิกกี้ว่ายังไงนุ๊กมาว่ายังไงเออทำไมเนี่ยฉันมาขายของขาย อีกอีกแล้วอ่ะทำไมคนในสะพานต้องขายของเนี่ยอ๋อนะถือว่าเป็นการป้องกันตัวเองจากการตกเหวตกเหวเหรออืมมันคืออะไรมันคือปีกค้างคาว มันติดโควิดปะเฮ้ยไม่ติดโควิดล้างสะอาดแล้วล้างสะอาดแล้วบ้าอะไรอืมปีกค้างคาวบ้าเปล่าเดี๋ยวติดโควิดอีกนี่แปะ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 เฮ้ยทำนะเว้ยอะไรกูเรื่องไงล้างเดี๋ยวล้างสะอาดใช่ไหมล้างสะอาดใช่ไหมเพื่อนเฮ้ยเอาไปเลยไปเลยโอ้ให้ฟรีขอบคุณครับผมชอบมากเลยเดี๋ยวลองใส่ดิปึ๊บ ปีกคนหน้าค้างคาวนี่ฟื้บินจ้า โอ้โห โอเคกดคือห้ามออกจากที่นี่โอเคเก็บเอาไว้อืม เผื่อเราตกหลุมอ่ะใส่อันเท่ดีเฮ้ยโคโรนาสิบเก้ามันชื่อโคโรนาเว้ยโอเคอย่างน้อยก็มีข้างหน้าเราโอ้ย เฮ้ยอะไรฮะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรวัยรุ่นอ่ะเฮ้ยทำอะไรวัยรุ่นทำอะไรวัยรุ่นทำอะไรวัยรุ่น วันพันช์แมนหน่อยพันช์แมนพันช์แมน พอพอ โอ้อา
Two thousand years later.
เฮ้ยไม่ยอมกดแค้นกดแค้นเอามาเลยเพื่อนจัดการเลยโอ้โหไม่พูดอะไรไม่เห็นช่วยเลยเฮ้ยเอานี่ไปกินซุปเปอร์กระทะไอ้ มันเฮ้ย ตายไปกินดู เออ เฮ้ยเดี๋ยวนะเอาเลยลุงอ่าว่ายังไงนึกหน่อยเอ้ยโอ้ยครับผมอ่าว่าไงนึกหน่อยนึกหน่อยจะไปไหนเลยเออผมจะไปบ้านเพื่อนนะครับผมอ๋อวันนี้วันลุงเนี่ยเพิ่งซ่อมสะพานเสร็จแล้วนะซ่อมสะพานครับลุงอ่าใช่แล้วนะเดี๋ยวนะนี่คือสะพานที่เพิ่งซ่อมเสร็จเหรอครับลุงอ่าใช่แล้วนะสะพานข้างหน้ายังไม่เสร็จเลยนะ ยังไม่เสร็จเลยเหรอโหเอาไงนุ๊บก็ต้องไปต่อเพื่อนเดี๋ยวลุงจะพยายามซ่อมนะลุงนะ พยายามซ่อมตัวลุงแก่แล้วพักผ่อนลุงอ่าจะถูกวัยคนสี่สิบปีนะสี่สิบบ้าเจ็ดสิบไปเนี่ยเฮ้ย ไปก่อนนะครับผมลุงอ่าเจอกันนะเจอกันครับผม เอาล่ะได้ข่าวว่าสะพานข้างหน้ายังไม่ให้ซ่อมใช่ไหมเนี่ย งั้นก็แสดงว่า มันก็ไม่มีรั้วใช่ไหม แน่ๆเลยโอ้โห อะไรวะนะ นั่นมัน คนใช้กระทะดีว่า ถ้าถ้าถ้าเดี๋ยวนะถ้าโอ้โห สะพานไม่รู้เบิ้ลๆเลย โอเคตรงนี้เนี่ยกระโดดลงมากระโดดนะเพื่อนโดดเลย โอเค จึ๊บอึ๊บ โอ้ยบินจ้าอุ้ยไอ้อา ไอ้นูบโอ้โหไอ้นูบโอ้โห อ่ะไปไปก่อนเลยเพื่อนโอ้โหโอเคโอเคโหเกือบลงตายนี่เนี่ยมันมีปีก อันตรายจริงเลยนี่แค่จะไปกินข้าวเที่ยงมาไอ้มาเจนี่เนี่ยโถ่เอ้ยต้องเจออะไรมากมาย อุปสรรคมากมายรออยู่ฮึบ ฮึบอึบอึบไอ้ โอเค วิ่ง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  โอเครอดโอ้โอ้โอ้ยเกือบรอดแล้วกูโอ้ ฮ่าเออรอไปหนึ่งโอเคเรียบร้อยอยู่อะไรวะหน้าเออโอเคสะพานไม่มีรั้วกั้นคนน่ากลัวเลย อ๋อสวัสดีเอ้ยสวัสดีสวัสดีครับฉันมาขายของกับนายขายของอะ ขายของของอะไรอะ มันคืออะไรกันเนี่ยมันคือยา speed แล้วก็โล่นะเอาไว้กัน damage อือพูดดูใจอย่างนี้ผมซื้อเลยมาสองเลยมี speed กับโล่ เอาไว้กันจากพวกงั้น ว่าแต่นุ่มไหนไปก่อนเลยเพื่อนฉันขอพักนิดนึงนะอ่านได้เลยเลยอืม มีโล่โอเค แล้ว speed อืมต้องนะ ฮึบอือปุ๊บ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 อย่าล่วงนะแม่ปุ๊บปุ๊บโดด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 โอเค ทีนี้เอ้ยข้างหน้ามีเอ้ยข้างหน้ามีกระโดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยปุ๊บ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 โอ้ยปุ๊บโอ้ย เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยโอ้ยอย่าเฮ้ยโอ้โห นี่ไอ้นี่โอเคข้างหน้าเราเจอกับลัทธิคนใช้กระทะแสดงว่ามันต้องตีเราไปไกลเลยเดี๋ยวลองสอบดิ เอ้ยไอ้พวกหน้าตูดไหนดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบแล้วไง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 ฮะโอ้โอ้โอ้ว้าวเกือบแล้วไง ตีโอ้ยโอ้ยบิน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  เดี๋ยวนะ โอ้ยมันตีไกลจริงเออโอเค รู้สึกว่าตรงนี้มันอ่า อ่าไปไงลูกเองโอ้โหกระจอกเลยโอ้โหเมื่อกี้ไม่น่ารอของเลยโอเคแสดงว่าอย่าถือกระทะไว้เราต้องผ่านด้วยโอ้เดี๋ยวโอเคมันมันตื่นมาได้เหรอโถ่เอ้ย นี่ หมัดเดียว One Punch Man เอ้ยแสดงว่าเฮ้ยพวกนี้ตีกันจริงแต่มันกระจอกบ้างเลย One Punch Man ได้โอเค One Punch Man นี่แน่เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยนี่ เออลงดิฮึบเออฮึบ ฮึบ จึ๊บนี่แน่ฮึบ One Punch Man ฮึบจึ๊บไหนสุดมาจะนี่ฉันก็มาถึงแล้วโอ้โห เป็นไงพวกกระจอกโอ้โห ในสุดฉันก็มาถึงทีเจ้านี่โอ้โห หิวข้าวจะตายเจ้านี่ โอ้ย เจ้านี่ไอ้รอก่อนดิเพื่อนเออโอเคมาเร็วมาเร็วมาเร็วนุ่มมาเร็วเร็วน่าจะตายเหรอฮะใช่นี่นี่โอ้เข้ามาเลยฮะโอ้โหขอกินนมหน่อยโอ้โห โอเคมันช่างอ๋อจ้าซื้อเกินโอ้ยเก็บปีก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโควิดมาปึ๊บปึ๊บโอเค เรียบร้อยโอ้เอ็นโพไม่ใช้เลยถือว่าซื้อไว้อืม ตอนนี้โอ้โอ้โหกลิ่นหอมมาเลยเข้ามาไวไอ้นุ่มนะแน่นอนของกินต้องมาไวนะ เจ้านายเลือกกินในตามที่ชอบไปนะฮะโอ้โหเดี๋ยวนะเจ้านี่ตอนนี้ไม่รู้เลยว่าประธานสภาใหม่อ่ะเออผมก็เพิ่งมารู้วันนี้เลยฮะผมชมเมื่อวานเนี่ยฮะใช่ไหมหมดโจนี่ชูเมื่อวานแล้ววันนี้ก็อืสะพานใครทำสะพานอย่าให้รู้นะ แต่ก่อนทันดาคนทำสะพานเรามากินข้าวก่อนเพื่อนนะได้เลยเพื่อนมีอะไรเนี่ยมีไก่มีอะไรโหโค้กมีเค้ก ของอร่อยนุ๊กชอบ